โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่เกม Payday สามครับผมวันนี้ก็จะมาต่อกันกับการอธิบายสกิล part ที่ สอง กันเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่ part แรกนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับผม โอเคเรามาเริ่มที่สกิล Escape นะครับผม Basic นะครับผมเมื่อเราวิ่งนะครับ ตอนที่เราใส่หน้ากากนะ แล้ววิ่งต่อเนื่องเนี่ยใน สาม วิเนี่ยเราก็จะได้รับเกจเอ้ยเราจะได้รับ Rust นะครับ ส่วนถ้าเป็นขั้น Ace นะครับ ถ้าเรามี Rust เนี่ย แล้วถ้าเราสไลด์นะครับ status Rust ก็จะหาย แต่เราก็จะได้เป็น Ace แทนนะครับ ส่วนต่อมา Balance เมื่อเรามี Rust นะครับ แล้วเราเนี่ยวิ่งผ่านนะครับศัตรูเนี่ยศัตรูจะแบบเซนะครับ แล้วก็เราก็จะสูญเสีย Rust นะครับผม Move and Cover นะครับ เมื่อเรามี Ace นะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิ่งข้ามอะไรพวกนี้นะครับ Ace เนี่ยก็จะหายนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้รับเป็น grit แทนนะครับ Slide Tackle นะครับ ถ้าคุณมี grit แล้วสไลด์เนี่ย สไลด์กับตำรวจที่ไม่ใช่ not special นะครับ grit ของคุณเนี่ยก็จะหายนะครับผม แต่ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเซเหมือนกันนะครับ ก็สกิลนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการเสียสกิลซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อที่จะได้แบบเสีย status หนึ่งแล้วก็ได้อีก status หนึ่ง Battering Arm นะครับ ถ้าเรามีทั้งสาม stack เลยนะครับ เราจะสามารถวิ่งหรือทะลุเนี่ยประตูที่ล็อกอยู่ได้นะครับผมเพื่อพัง แต่จะต้องเป็นประตูที่เราสามารถ lockpick ได้แล้วก็ยิงได้นะครับ อาจจะเป็นประตูที่เราเป็นประตูไม้นะครับ คือประตูไหนที่เราเอาปืนยิงตรงกรได้นะครับ ก็คือตรงนั้นอ่ะ คือประตูนั้นเราสามารถทะลุได้ แต่ถ้าประตูไหนที่เรายิงไม่ได้อย่างพวกประตูเหล็กนั่นเนี้ยเราจะวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ Swift Base Sprint ของเราเนี่ยความเร็วเมื่อเราใส่หน้ากากนะครับจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์อ่าซื้อต่อมานะครับ เมื่อ Nether Gas Grenade นะครับผมจะไม่ลดอ่าจะไม่มีผลต่อการวิ่งของเราแล้วก็คือเมื่อก่อนถ้าเราไม่มีคือถ้าเราไม่มีสกิลนี้ ถ้าเราโดน Nether Gas นะครับ เราจะวิ่งไม่ได้ แล้วก็จะเดินได้อย่างเดียว แต่ถ้าเราอัพสกิลนี้เราจะสามารถวิ่งทะลุแก๊สได้ ในหนึ่งไฮนะครับ คุณสามารถหลุดพ้นรอดจาก Cloaker หรือ Sapper ได้นะครับ โอเค สกิลต่อมาแล้วผม Manipulator นะครับ Basic ก็คือเราจะทายเนี่ยก็คือมัดตัวประกันเนี่ยเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าขั้น Ace เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ trade ตัวประกันนะครับ มันก็จะนับเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวประกันก็คือเป็น สอง Overwhelming นะครับระยะระยะที่คุณตะโกนสั่งเนี่ย จะทำให้ civilian เนี่ยทำให้ตกใจเนี่ย กลัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือปกติเราสั่งประมาณรอบเดียวมันไม่ลงหรอกฮะ เราต้องสั่งมาสองสามรอบถึงจะลง แต่ถ้าอันเนี้ยมันจะเพิ่มระยะในการสั่งแล้วก็มีโอกาสที่ civilian เนี่ยกลัวมากขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ civilian เนี่ยจะ นอนลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากที่โดนสั่งให้หมอบลงไปนะครับผมก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถสั่งเนี่ยตัวประกัน สาม ตัวให้เดินตามเราได้ ปกติถ้าไม่อัพ skill นี้เราจะสามารถสั่งได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น Silver นะครับ Trade Employee หรือการ์ดเนี่ยหรือใครก็ได้เนี่ยมันจะนับเป็นการเพิ่ม trade ตัวประกันเหมือนกันนะครับ skill ต่อมาเมื่อ trade ตัวประกันนะครับผมเราก็จะได้รับอ่าสองชาร์จนะครับผมให้กับที่เราปลดปล่อยตัวประกันนะครับผมมันคือการแลกของกันคือ skill นี้ผมว่ามันดีนะ เห็นคนส่วนใหญ่เขาเล่นกันเยอะนะครับ เราสามารถวิ่งไป trade ตัวประกันแล้วตัวประกันเนี่ยเขาจะทิ้งพวก first aid kit แล้วก็ repair kit พวกนี้ เพิ่มนะครับผม ก็ของพวกนี้มันจำเป็นนะครับที่เรามาถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเราสามารถ สั่งการ์ดหรือว่าตำรวจเนี่ย heavy สว่านเนี่ยระยะ ห้า เมตรเนี่ยเราสามารถ ทำให้พวกมันเนี่ยยอมนะครับ โดยการที่เราเล็งไปนะครับจนกว่ามันจะนอนลงไปนะครับผมแล้วก็ ยอมเต็มที่นะครับ เราสามารถมัดได้นะครับ แล้วก็มันจะเชื่อมกันกับ skill นี้นะครับ แล้วพอถึงช่วง trade ตัวประกันเนี่ยมันก็นับเป็นหนึ่งตัวประกันนะครับ แล้วก็จะได้อันนี้ พวก first aid อีกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าช่วงเราปล้นเนี่ยตัวประกันเนี่ยเราจะหายากเพราะว่าโดนตำรวจเนี่ย ปลดหนีไปแล้ว ดังนั้นเราก็ ต้องเอาตัวประกัน เอ้ยเราต้องเอาตัวประกันจากตำรวจมานี่แหละหนึ่งคนนะครับ ได้แค่หนึ่งคนนะ คือจะไม่สามารถเหมือนภาคสองที่เราสามารถจับได้สองสามคนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้นะ คือได้แค่หนึ่งคนนะครับ ก็ถือว่าดี เก็บไว้เอาไว้ trade แลกเลือด ต่อมานะครับ เมื่อคุณล้มนะครับ คุณสามารถสั่งให้ตัวประกันที่เรามัดไว้เนี่ย ในระยะของคุณเนี่ยมาช่วยชุบเรานะครับ ซึ่ง skill นี้มันก็มีในภาคสองเหมือนกัน เคยใช้อยู่ คือล้มอยู่เราสามารถหันไปสั่งให้มาชุบได้ ก็ก็ถือว่าดีนะครับ เพื่อเผื่อบางทีเราเราอยู่ห่างจากเพื่อนเงี้ยเราสั่งได้แต่ก็ผมว่ามันไม่ได้เสมอไปนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเกมเนี่ยตัวประกันเราจะหายากมากนะครับ ตัวที่เรา trade ไปเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว มันจะหายากมาก ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะให้ตัวประกันมาชุบเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้าเราไม่ได้แจ็คพอตไปล้มตรงใกล้ตัวประกันพอดีเนี่ย Master Trade นะครับ เมื่อทุกครั้งที่เรา trade ตัวประกันนะครับผมเพื่อนที่เราอยู่ใน custody เนี่ยก็จะลดลงทุก สิบ วินะครับ คือ trade หนึ่งตัวก็ สิบ วิ สิบ วิอะไรเงี้ย คือถ้ามีเยอะก็เพื่อนยิ่งเกิดไวประมาณนี้นะครับ ส่วนสายต่อมานะผม Mower นะครับผม ซึ่งสายนี้ก็ใครที่ชอบยิงอะถูกใจสิ่งนี้แน่นอน รวมถึงผมด้วยเพราะว่ามันมีบาง skill ที่ค่อนข้างจะโกงนะครับ โดยเริ่ม basic ทุก สามสิบห้า นั้นเนี่ยที่คุณยิงไปคุณจะได้ I S นะครับผม และถ้าเป็นขั้น Ace เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ reload ปืนนะฮะ แล้วถ้าปืนนั้นเนี่ยมัน magazine เนี่ยมันหมดนะฮะ เกลี้ยงก็คือเหลือศูนย์นัดนะฮะ จะ refresh I S นะครับผม Recoil Handling นะครับ เมื่อคุณมี I S เนี่ย อาวุธของเราอ่ะ recoil อาวุธของเราก็จะลดลงนะครับ ก็เราใครที่แต่งปืนแล้วปืนมันดีดมากๆเลยก็สามารถใช้ได้ Suppressive Fire ถ้าคุณมี I S นะครับ การยิงของเราจากอาวุธเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้อาวุธเนี่ยติดสถานะแบบเซไปอะไรอย่างงี้นะครับผม เหมือนแบบระหวาดระแวงอะไรอย่างงี้ Ammo Funnel นะครับ ซึ่ง skill นี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม เมื่อคุณมี Ease นะครับ ทุกครั้งที่คุณหยิบกระสุนขึ้นมาจากพื้นเนี่ย มันกระสุนเนี่ยมันจะเพิ่มเข้าไปใน magazine ที่เราใช้อยู่ตอนนั้น สมมติเรายิงไปปุ๊บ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 แล้วคุณหยิบนะฮะ สมมติว่าคุณกระสุนมีอยู่ ห้า นัด ในแม็กตอนนั้น แล้วคุณวิ่งไปเก็บเนี่ย มันจะได้คืนมานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ถือว่าดี แล้วถ้ากระสุนมันเต็มเนี่ย มันก็จะไปเป็นกระสุนสำรองนะครับ ส่วนสกิลเนี้ยผมว่าโกงมากนะครับ คือถ้าใช้ สอง สกิลเนี้ยพร้อมกันอะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ แทบจะแบบยิงอย่างเดียวฮะ ไม่ต้อง reload เพราะว่าสกิลเนี้ยถ้าคุณมี Ease นะครับ แล้วถ้าเราฆ่าตำรวจเนี่ยกระสุนที่มัน drop เนี่ย มันจะ automatic เข้าเข้าแม็กเราเลยนะครับ คือเราไม่ต้องไปวิ่งหยิบแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะเข้ากับสกิลเนี้ย ถ้าเราหยิบกระสุน มันก็จะเข้ากระสุนที่เรายิงอยู่ตอนนั้นใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเนี้ยหยิบอีก คือเรายิงอ่ะ คือต่อให้ยิงแบบไกลๆอ่ะ แม่งก็ได้กระสุนกลับมาแล้วอ่ะ โคตรโกงอ่ะ ผมว่าโกงมาก เล่น shotgun เล่น assault เล่นปืนกลหนัก ถือว่าดีนะครับ ต่อมา Sprint Reload นะครับ ก็ของดีนะครับ อันนี้คือแนะนำให้ใช้เลยนะครับ คือเราจะวิ่งไปแล้วก็ reload ได้นะครับ ส่วนสายน้ำมา Sharpshooter นะครับ ผมขอบอกเลยว่าสกิลนี้ใครชอบเล่นพวก marksman กัน หรือว่า sniper เนี่ยจะถูกใจมากนะครับ เพราะว่า basic เนี่ยนะครับ เมื่อคุณยืนอยู่เฉยๆนะ แล้วก็เล็งด้วยเนี่ย ในเวลา หนึ่งจุดห้า วิเนี่ย คุณก็จะได้รับ stack Ease นะครับ ส่วนขั้น Ace นะครับ ถ้าเรายิง headshot เนี่ยระหว่างที่เราเล็งนะครับ มันก็จะ refresh Ease ให้เราด้วย Collateral Control นะครับ เมื่อคุณทำลายพวกจุดอ่อนของศัตรูอ่ะ พวกศัตรูพิเศษอย่าง Sapper แบตเตอรี่พวกเนี้ย Nader ที่มีระเบิดตรงกลางเนี่ย พวกเนี้ยมันจะ ทำปฏิกิริยากับ ศัตรูรอบข้างด้วยนะครับ สมมติว่า Sapper ยิงปุ๊บ แม่งก็จะช็อตคนรอบข้างด้วย ที่ไม่ใช่เรานะ คนในทีมเราด้วย คือมันจะช็อตศัตรูรอบข้าง ถ้าเป็น Nader ก็มันจะ stun ศัตรูรอบข้างเลย ถือว่าอันนี้ดีไหม ดีนะ Long Shot นะครับเพื่อเมื่อคุณมี Ease เนี่ย แล้วถ้าคุณเล็งไปนะครับ คือมันจะไม่เสียระยะแบบ headshot คูณ damage อะคูณ headshot อะคือปกติ ยิงไกลๆยิงจากไกลๆอะคือมันจะ ลด drop damage กระสุนลงอะ คือเพราะใน stack การแต่งปืนอะ มันจะมีอันนึงก็คือ ระยะ damage อะยิ่งเรายิงไกล damage จะค่อยๆ ลดลงใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเรามี Ease เนี่ย แล้วอัพสกิลเนี่ย คือมันจะไม่ drop damage ลงนะครับ จะไม่ drop damage ตามระยะทาง ซึ่งทำให้การยิง headshot เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ถึงได้ชื่อว่า long shot precision shot นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรายิง headshot สองนัดเนี่ย โดยที่ไม่พลาดหรือว่าไม่เปลี่ยนปืนเลยนะครับ นัดต่อไปที่เราจะยิงเนี่ย มันจะทำ damage scale ตาม scope นะครับ แต่สกิลเนี้ยมีกฎเกณฑ์ก็คือคุณต้องใช้ scope คูณ สี่ ขึ้นไปนะครับ สกิลนี้ถึงจะใช้งานได้ ก็สมมติว่า ใช้ scope คูณหกเนี้ยแล้วเรายิง headshot สองนัดโดยที่ไม่พลาดเลยนะครับ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนปืนด้วยนะครับ คือ นัดต่อไปอ่ะ ในการยิงอ่ะทำ damage อ่ะตาม base ของ scope ที่เราใช้ก็คือใช้คูณหก base damage ก็จะคูณหกอ่ะคือโคตรแรงเลยนะทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ snipe เพราะว่ามันคูณ damage อย่างนี้แหละ โคตรแรงเลย มันเหมาะกับเอาไว้ใช้กับ Bruiser พวกนี้แต่ส่วนใหญ่ก็มันมีอาวุธ Overkill snipe อยู่แล้วอะที่เราสามารถเอาไว้ต้านได้อะดังนั้นก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเอาไปเล่นอย่างไงนะครับ Casting Shot เมื่อคุณมี Ease นะครับ แล้วถ้าคุณเล็ง scope ลงไปเนี่ย การยิงของคุณเนี่ยก็จะทะลุอีกหนึ่งเป้าหมายเลยนะครับ Head Hunter นะครับ เมื่อคุณมี Ease เนี่ย แล้วถ้าคุณเล็งเล็ง scope ยิง headshot หนึ่งคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลักหรืออาวุธรองเนี่ย จะรีกระสุนหนึ่งนัดนะครับ ให้กับ magazine นะครับ แล้ว skill เนี้ยจะ cooldown แค่ หนึ่งจุดห้า วิ ผมว่า skill นี้ไม่ผมว่าส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือถ้าจะอัพ skill เนี้ยคุณไปอัพ skill นี้ดีกว่า คืออันเนี้ยก็ใช้ Ease เหมือนกันในการกดเกณฑ์ อันนี้ก็ใช้ Ease เหมือนกัน ซึ่งดังนั้นอ่ะ อันเนี้ยก็รีกระสุนได้ max ที่เราใช้เลย แล้วก็ถ้าใช้ skill เนี้ยก็ automatic หยิบมาเลย skill เนี้ยมันรีแค่หนึ่งนัดเองนะ คือก็ใช้ skill นี้ก็ได้อะนะเอาจริงๆผมแนะนำใช้ skill นี้ดีกว่า มันรีกระสุนเยอะกว่าด้วยนะครับ Speed Aim นะครับ ก็เล็งไวขึ้นเท่านั้นนะครับผม ก็ปืนใครที่เล็งช้าๆ ก็แนะนำให้ใช้ skill นี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ snipe มันก็เล็งช้าอยู่แล้ว ก็แนะนำให้ใช้ดีกว่า ถ้าจะไปสาย snipe จ๋าๆเลยนะ โอเค สายต่อมานะครับ Enforcer เป็นสายที่ผมเล่นบ่อยมาก ชอบมากนะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับผม แล้วก็มีเพื่อนที่เล่น Payday เนี่ยเขาแนะนำมานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ว่า skill เนี้ยมันดียังไงนะครับ ปกติก็เล่นแบบว่าสายยิงเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันใช้ได้ ก็ Enforcer นะครับขั้น basic เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุณเนี่ยฆ่าศัตรูในระยะ สี่ วิเนี่ย แล้วอยู่ในช่วง ห้า เมตรเนี่ย คุณก็จะได้รับกิจ แต่ก็เป็นขั้น Ace นะครับ เมื่อใดก็ตามคุณฆ่าหนึ่งศัตรูเนี่ยในระยะ ห้า เมตรนะครับ แล้วถ้าคุณมีกิจอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะได้ Ace ด้วยนะครับ ก็คือฆ่า สาม ตัวแหละ ถ้าคุณจะเอา stack สองอัน ฆ่า สอง ตัวแรกในระยะเวลา สี่ วิใน ห้า เมตร ได้รับกิจ แล้วถ้ามีกิจแล้วคุณฆ่า หนึ่ง ตัวในระยะ ห้า เมตรอีก ก็จะได้ Ace อีก Quick Reload อันนี้ถามว่าดีไหม ถ้าปืนที่คุณแต่งอ่ะมันไม่มี mag โหลดไวอ่ะ แล้วถ้าปืนที่คุณเล่นมันโหลด reload ช้าก็แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีกิจกับ Ace เนี่ยคุณจะ reload speed นะครับ Face to face นะครับ ถ้าคุณมี Ace กับกิจเนี่ย จะทำ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเป้าหมายที่อยู่ใน ห้า เมตรในในของคุณนะครับ คือถ้า Ace เนี่ยมี damage สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วถ้าคุณมีมี skill เนี้ยก็เป็นอีก สิบ ก็เป็น ยี่สิบ แต่อีก สิบ เนี่ย ต้องอยู่ใน ห้า เมตรนะครับ ถึงจะแรง ซึ่งมันก็จะไปหัวข้อของส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไปทาง way ของ shotgun มากกว่า แต่จริงๆ ปืนหลักก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าตำรวจเกมเนี้ย เอ ไอ เกมเนี้ยมันวิ่งชาร์จเราเนาะ ถ้ายิ่งเล่นที่แคบเนี่ย ปืนกลก็เล่นได้นะครับ shotgun ก็เล่นได้ เล่นได้หมดนะครับ ขอแค่ damage แรงๆอะ slow นะครับผม solid ถ้าคุณมีทั้ง Ace กิจเนี่ย คุณจะต้านทานเอฟเฟกนะครับ ก็จะเอาไว้ต้านพวกโดนโล่ตบ โดนตำรวจตบเนี่ย แบบว่าเอาตัวกันมาเป็นโล่เนี่ย เป็น shield human shield แล้วโดน ตำรวจมาตบเราตรงเนี้ย ถ้ามี skill เนี้ย ต่อให้ตำรวจตบโล่ตบเนี่ยเราจะไม่โดนละถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับบางทีแบบยิงเพลินไปหน่อยอะไปยิง shield เงี้ยโดนโล่ตบเสีย movement หมด Combat Reload เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ การ reload ปืนของคุณเนี่ยถ้า magazine ตอนนั้นอ่ะมันยังมีกระสุนอยู่อ่ะมันก็จะ refresh พวก is and git ด้วยนะครับ ซึ่งโคตรดีเลยนะครับ คือดีมากนะครับผม คือถ้าเล่นสาย Enforcer หมดเลยแล้วถ้าบวกกับสอง skill เนี้ยผมบอกเลยนะ ยิงอ่ะ ยิงเพลินๆอ่ะ โคตรดีเลยนะฮะสายนี้ผมถึงได้ชอบไงฮะ skill ต่อไปนะครับ การฆ่าศัตรูเนี่ยในระยะ แปด เมตรนะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะให้ทหารที่ไม่ใช่ Special Enemy นะระยะ ห้า เมตรเนี่ยจะแบบ ติดสถานะเตไปอะไรพวกนี้เหมือนเดิมนะฮะ คือยิงเพื่อนแล้วก็ตกใจอะไรแบบนี้เหมือนภาค สอง โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Payday สาม อธิบายสกิล part สองนะครับ ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงชอบ skill ไหน ก็สามารถสอบถามได้นะครับ และถ้าใครเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมในสิ่งที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับใครที่ดูถึงจนจบเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็รอดู build build shotgun ได้เลยนะครับ build assault ผมตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รอคอยติดตามนะครับว่าสายเนี่ยเล่นยังไงนะครับ ก็ขอรอคอยติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปอธิบายสกิล part สองนะครับ เจอกัน part สามนะครับผมเหลืออีกสอง part นะครับเราก็จะมาเจอกันอีกนะครับสอง part เกี่ยวสกิลหลังๆเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวกอ่าระเบิดแล้วก็การ stealth นะครับ หลักประมาณนี้เราก็ขออยู่กันที่ Enforcer เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไปแล้วผม สวัสดีครับ